ไปดอกมีหน้าอยู่
เดี๋ยวนี้เบ้าเบ้ากันได้เท่าไหร่ลุงเติงนี่
ใส่ลงมา ผมให้เพิ่นโอ้ยเพิ่นเพิ่นเอาตั้งที่บ้านเพิ่นตอก
ฮะ หมูไปยังน้อย
โอ้เราอยากได้เท่าไหร่เดี๋ยวนี้
แล้วผมให้ดำให้ไว้ทั้งนั้นผมก็เลยยืนให้ดำไปอีกพันหนึ่ง
นี่เพิ่นให้สองพันตัวนี้ปล่อยว่าขาย หมื่นสอง มันติดแม่มันหลายตัวมันขายค่าเป็นชุดมันถึงลงมา
ขายเป็นชุดกับไต
แต่ว่าไต่ไต่ผมขาดครับ
ขาดแล้ว
ไต้ไหนไต้ไต้
ไต่ไต่ซี่ครับเพิ่นให้ไต่ซี่
ไต้ซี่ ให้ไต้ซี่
ไต่ตัวได้ขาดเท่านั้นนะ ยางรถผมเรียนเจ็ดร้อยไปเลย
พ่อลุงสวัสดีครับ
แล้วแล้วเราขอเอาเจ็ดร้อย
เป็นต่อกันไต้ซี่อยู่ครับในแม่ลูกลูกผู้
โอ้ยข่อยเรียนเอาไปได้ ว่านข่อยเรียนรับจ้างของเขาเฮ็ดอยู่ว่าน
แม่ลูกครับครับผมแม่ลูกบอกเงินพันสลึงครับ
รถไฟมันรถเรียนรับจ้างตัว
ขันบ่เรียนดูดนมผมบอกเงินพันสลึง
เหมือนกับหางานเลย ขอนแก่นไปบ้านนั่น
ไม่คุยบ้าน ผมมีดอกตะกี้เขาซื้อมาเจ็ดหมื่นแต่ลูกลูกตัวแรกมันตัวตัวแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เสียวเท่าไหร่อีหลีบาทเนี่ยพ่อลุงนี่
ผมจะเอาสี่หมื่นไปครับ
ปลายเท่าไหร่
ไปไปยังสองพันนี่แหละ
สองพันพอลุงเติงให้พันหนึ่ง
อ๋อเพิ่นให้แต่ตัวลูก
โอ้ให้ตัดตัวลูก
ผมซื้อมา ผมซื้อมา
เล่นไปนั่นล่ะ
คุยกันผู้ใหญ่บ้านกันอยู่นี่ผมอ่ะ ได้เท่าไหร่ ย่าบ่
เจ็ด
ย่านคนที่ลุก
สามเจ็ดสามเจ็ด
แล้วก็สุดปล่อย
เออผมมีทางไปให้อยู่แต่ว่าทางนี้ แต่ว่าอยู่นี่ทางตันมันหรอข่อยบ่ไปว่าไรแล้ว
ขึ้นรถไปออหลอดบ่ เอามันหมานเด้อพ่อลุงเด้อเดี๋ยวก็ได้ขายให้ยายบ้านละ